ลุงครับเล่นธนาคารไหมครับ
อะไรอ่ะ
ธนาคารอะไรวะ
ทวิตทวิตครับลุงทวิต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 ลุงดูทวิต
ไอ้งัดธนาคารครับ
ครับพี่คอ
ครับ
เอครับลุง
คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ ในทวิตคืออะไรอ่ะ Premium Super Package Normal Battle Pass Premium Battle Pass อะไรวะ Free Fire ปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับลุง
ฟีฟ้า
พี่หลอดเหรอลุง
ฟีฟ้า เล่นพาร์ทเหรอ
ไม่มีสบู่วะขอสบู่หน่อยดิไหน
ลุงเรียกอะไรครับ
105อะไรสักอย่าง51อ่ะ มันคืออะไรวะเชอรี่
อะไรอะไรครับ
มันคืออะไรอ่ะ
หมายถึงอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไง
แมทพาร์ทก็เหมือนเกมปกติครับลุง
เนี่ย อ๋อเหรอเราต้องเติมเหรอ
ไหน
เติมไม่ได้ไม่น่าเติมครับแต่ว่าเติมแบบหลักร้อยหรือหลักพันไม่รู้
แล้ว
หมายถึงเกมอะไรครับ
แล้วแต่ที่เนี่ย
เราได้อะไรเนี่ย unlock อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ครับ
20เลเวล60เลเวลเฮียอะไรวะคือเฮียอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เลยครับ เขาหรอเขาส่งมารูปเดียวผมก็ไม่รู้ว่ารายละเอียดมันคืออะไร
ไอ้ยมี
โพสต์มารูปเดียว
อ๋อกาแฟมี งับ เรื่องไปในซีเดี๋ยวไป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 
ครับผม
เกาะกูเต็มแล้วเกาะกู30จะได้มีกระสุนปืนปะวะ
มีครับลุง
เอาเลยดิ
เลขอะไรครับ
1051มั้ง ยังใส่ก่อน ใครบอก JK รวยเงินแดงดูลุงเนี่ยคืออะไรวะ เงินแดงไม่มีเลย มีแต่ของตี เอาอีก เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิม เฮ้ยตอนนี้น่าเอาไปขายของอยู่นะเดี๋ยวเรียกชิโร่เอาของไปขายดีกว่า เพราะว่าผมว่าตอนนี้น่าจะขายของได้ เพราะว่าตอนนี้กาชามันไม่ได้มีนานละ เดี๋ยวกาชามาขายของไม่ออก ไปผิดอีกที่เหี้ยไปแดกยา ยิง5แม็กพอละพอ ชิโร่อยู่ปะวะ
ลุงจูนให้ผมมีคันหนึ่งเลยก็ได้ลุง
เอามาเลยมา
ในตัวลุงมีกล่องจูนปะ
มี เฮ้ยมึงนำชิโร่ให้กูหน่อยดิ คันนี้เหรอ
เอ๊ะหนูนคันกบอะ
อีกคันหนึ่งเหรอ คันไหนวะ
กบลุง
กบคันไหน
กบเนี่ยกบ
อ๋อโอเค เปิดรถเสสัตว์ เปิดรถก่อนกูมีกล่องจุนในตัว
ครับเปิดแล้วครับ
เสร็จแล้ว
เละ
ต้องจูนมา หมดแล้วใช่ปะ
ครับ ครับครับหมดแล้วครับ
ไปตามหาชิโร่ให้กูดิมันอยู่ไหนวะ
เห็นหน้าเลยครับ
อยากจูนคันนี้ใหม่วะ พิงคันนี้ใครจูนให้อ่ะ
น้าเบิร์ดจูนเอง น้าเบิร์ดเขาจูนรถตัวเองหมดเนี่ยเหรอ
ใช่เหรอ กูคิดว่ากูจูนได้ดีมากๆเลยนะคันเนี้ยสนใจไหม
ถ้าจูนฟรีก็เอา
โคตรดีอะถ้ากูได้จูนอะ โอ้พอยโกงมากเลยเฮียคันเนี้ยโกงแบบโกงสัตว์เลยอะ โอ้ยเฮียเหลือด้วยอะ พอยแม่งอย่างโกงเลยพิงแต่ว่าน่าจะสุดน่าจะสุดแล้วอะ
พอยเท่าไหร่ลุงคันเนี่ย
กูอยากจูน R8 ของไอเซิร์กว่ะกูอยากจูน
จูนก็ได้ครับถ้ามันดี
R8 ของไอเซิร์กอะ มึงเรียกไอ้เฮียเซิร์กให้กูหน่อยเด
เทรนนิ่งกันอยู่หรือเปล่า
เรียกไอเซิร์กให้กูหน่อยเด ดีอยู่แล้วคันนี้เพราะว่าพอยแม่งโกงว่ะ โอ้ยเฮีย โห สัตว์ แม่งแรงกว่า34กูอีกไอ้เหี้ย อันนี้ไม่ได้จูนไม่ได้จูนเดี๋ยวเก็บไว้จูน R8 ให้เซิร์ฟดีกว่าอยากจูน R8 อยากรู้เลยว่าผมจะสามารถแก้รถที่เหี้ยกันได้ไหม คันนี้ชีวิตจริงเท่าไหร่วะ
200ไหม
ตีไงอะ
โอ้โหทีละ200เหี้ย พ่อมึงอ่ะ
เป็นตู้ไหนวะตู้นี้
โอ้โหทีละ200สัตว์
พี่โมสวัสดีครับ
อุ้ยทำไมกูมีเพชรฟ้า 300กว่าเม็ดเลยวะ
ที่ของตรงไหนอ่ะ
เขาไปแล้วดิ
ไปแล้วพี่
เหี้ยทำไมเพชรฟ้ากูเยอะจังวะ
เหรอ
ใช่พี่ขาดอะไรอ่ะ
กูจะตีอะไรดีวะนึงนะ
เออ
อะไรนะ
ไม้เออว่ะผมอยากขึ้นไม้ว่ะ
เออพี่โมขาดอะไรอ่ะ
ขาดที่ชุบ
เหี้ยไม้ใช้อะไรวะ เหี้ยเวทยังไม่บวก8เลยสัตว์
ได้ถึงวะพี่
เมื่อกี้แคสไงเลยไอ้นี่
ใช้เยอะเกินช่างแม่งกัน2 เดือนแล้วขอบคุณครับซับไม่ขึ้นอีกแล้วอ่ะเป็นไรอ่ะ <coughs> เดโบมา5 ทุ่มใช่ปะ แรงมากอ่ะ แรงขี้เคี้ยแรงจริงๆแรงแบบสุดยอดของความแรงเลยอะแรงนรกแตกแรงไม่สนโลกใครเลยคันเนี้ย แล้วแม่งสวยแบบสวยเหี้ยเลยอะสีดำโคตรดุ วิ่งเท่าไหร่วะขอลองหน่อยดิ โอเค เสา เฮ้ยตามไปเซิร์ฟให้กูหน่อยดิไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะ
จกไม่อยู่แหละ
ลุงจูน เอากล่องในรถขายให้
อะไรนะ
ไปลุงจูนใหม่เหรอ
เปล่า ไม่ได้จูหรอก
ตรงบ้านเดี๋ยวเอากล่องมาให้อยู่ในรถ
แต่โกงอยู่แล้วคันเนี้ยโกงอยู่แล้ว
เหลืออีกกล่องนึง
อยู่ไหนเซิร์ฟอยู่ไหน
ครับลุง อ๋อนี่ไงกำลังถึงลุงแล้วเนี่ย
ไม่อยากเสียตังค์
ไปรับรถกัน
ขับได้อยู่แล้วใช่ไหม
มันรู้เหรอว่ากูอยู่ไหนอะ
ที่มีแต่การสูญเสีย
ไอ้เหี้ยเซิร์กอะ
รอดูเสร็จ
มาแล้วปะ
แล้วคุณลุงอันเป็นที่รัก
จำความรู้สึกขับรถตัวเองได้ปะ
ไม่โคตรกาก แบบ
จำได้ปะจำได้ไหมจำได้ไหมขึ้นมา
โคตรกากโคตรโคตรเบาโคตรกระจอก
จำได้ใช่ปะ
จำได้ ผมไม่เคยเบิกมาขับเลยไม่เห็นหรอผมเล่น story ผมเบิกดูคติมาขับแบบ
มันเป็นอะไรอะมันกากไง
หนักปะล่ะ แล้วก็มันชนทีเดียวพังเลยอ่ะแล้วก็มันเบา
เลี้ยวไม่ดีเหรอ
มันสะบัดอ่ะ เออ มันเบาอ่ะ มันต้องแบบขึ้นเนินอ่ะมันได้ต้องอยู่บนถนน ถ้าขับเล่นน่ะมันขับง่ายลุงแต่ถ้าโดนไล่แล้วโดนตำรวจบังลายหรือปิดลายเงี้ยแล้วเราเลี้ยวกระทันหันมันจะชอบพลิกอ่ะ
โอเค
นะมันจะเป็นแบบเมื่อกี้
โอ้ย
ไม่กูลองดูกูลองดูเฉยๆกูลองดู
น่ะเห็นป่ะ เออน่ะมันเป็นแบบเมื่อกี้คือชนอะไรมันก็บินเป็นว่าวเลยอ่ะ
โอ้ย
กูลองจูนใหม่นะ
ได้ ลุงได้สูตรมาใหม่อ่ะอดี
ครับ
ใช่ใช่
ผมลงตรงนี้ก็ได้
อดี
ครับ
ไอ้เหี้ยแม่งก็ยากอยู่ดีว่ะ ยากมากว่ะ มันเลี้ยวมันปัดต่อเซิร์กหรือว่าอะไรอะ ถ้าเซิร์ก
มันแบบไม่ดีอะลุง
ใครเป็นจูนใครเป็นคนจูนล่าสุดอะ
ไม่รู้ว่ามัน อันนี้ผมจูล่าสุด
จูนเองเหรอ วงเลี้ยวเต็มปะ
ใช่ เต็มแต่อันเนี้ยเต็มแต่ผมว่ามันเต็มกับไม่เต็มมันก็ไม่ค่อยต่างกันเลยอะเปลือง point มากเลย
และความแรงใส่เยอะปะ
ไม่จำไม่ได้แล้วลุงไม่นะแต่ต้นอะเต็ม
โอ้มันเต็มได้ยากมากเลยนะเซิร์ก
นั่นน่ะดิ
มึงทำเต็มได้ไงอะ
ก็ผมบอกแล้วก็ตอนนั้นที่เราไป remap แล้วเราไปขอ point พี่เอกอะเขาก็ไม่ได้ใส่ให้นะตอนนั้นอะ พอยรถผมอะ
โอ้ยเฮีย ซ่อมรถก่อนมีที่ซ่อมปะ
แล้ว แต่เดี๋ยว
เฮียเสียกล่องฟรีสัตว์
ทำไมลุงเอือมจังอะ ทำไมลุงเอือมจังอะ
เสียกล่องฟรีไอ้เฮีย
ผมมี เอาผมมีเอา ก็ผมบอกแล้วเทสลา เทสลาจบสุดแค่แหละ เทสลาจบสุดประมูลมาเพื่อขับเทสลา ไป
พอยมันไม่ดีเลยเว้ย
แล้วลุงก็กากไม่ใช่หรอ
พอยกูแม่งกูรถกูโหดตอนเนี้ย
ตอนนี้เหรออ๋อเหรอ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แหละ ถ้าสมมติว่ายิ่งโดนตำรวจจี้นะยิ่งขับโคตรยากเลยลุงอันนี้เราขับแบบชิวๆไงถ้าโดนตำรวจแบบซ้ายขวาซ้ายขวาเลนหลังเราอะโคตรยากอะ
มึงลองขับดิ
เดี๋ยวก็ โอ้โห มันเต่าเต่าปะลุง
เออ
โอ้โคตรเต่าอ่ะโคตรเต่า
เต่าจริง
ลุง ลุงจองจองอีก
ไม่ค่า point มันทำอะไรไม่ได้เลย
เออผมเอาไปให้พี่เอกขับไปผมก็โคตรน้อยใจเลยแต่ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรแล้วผมก็เออ
ไม่ค่า point มัน เฮี้ยมากเลยมันใส่ไม่ได้เลยเว้ย
เออ
ไปกระลาดดิ
ก็บอกแล้วเป็นแต่คนบอก R8 คน R8 ผมก็น้อยใจมันตั้งนานแล้วจนผมแบบเออใครอยากเป็นแรงหนึ่งอุ้มก็เอาเลยกูไม่เป็นแล้วไอ้ตัด ลองมาขับดิจะได้รู้แรงหนึ่งอ่ะ
ไปกระลาด
มันเต่าจัดเลยนะตอนเนี้ยแต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้ขับหรอกผมขับเทสลาถ้าเล่น story อ่ะ แต่ remap มาก็ไปรีแล้วกัน